สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับมาทำการย้ายตอมะม่วงนะครับออกจากแปลงที่เราเพาะไว้นะครับเพื่อไปทำต้นตอเตรียมเปลี่ยนยอดมะม่วงนั่นเองนะครับเราจะมีขั้นตอนการทำยังไงนะครับเพื่อให้เป็นต้นตอคุณภาพนะครับแล้วก็พร้อมสำหรับการที่จะไปเปลี่ยนยอดเป็นต้นตอมะม่วงนะครับเพื่อให้มีสายพันธุ์ที่ดีนะครับ ต่อไป เรามีวิธีการเตรียมต้นนั้นอย่างไงนะครับวันนี้เดี๋ยวเราพาไปไปที่แปลงที่เราเพาะมะม่วงไว้เพื่อไปทำการแยกต้นมะม่วงออกนะครับเพื่อไปเตรียมเป็นต้นตอในการเสียบยอดเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคกันนะครับว่าเราจะมีวิธีการทำอย่างไรเพื่อให้ต้นตอเนี่ยมันออกมาโต ต้นตรงอวบพร้อมที่จะไปเสียบยอดไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ ครับแล้วเหรอตอนนี้เรามาดูนะครับว่าในการย้ายต้นตอนะครับเพื่อเอาไปขยายลงถุงให้เขาเนี่ยเจริญเติบโตขึ้นมานะครับเพื่อให้พร้อมสำหรับเป็นต้นตอในการเสียบยอด เอาไปทาบกิ่ง คือในการทาบกิ่งนะครับเราจะต้องเพาะสำหรับถุงเล็กๆนะครับแล้วก็ถ้าเป็นถุงใหญ่เนี่ยผมว่ามันจะเหมาะสำหรับการเปลี่ยนยอดหรือว่าเสียบยอดซะมากกว่านะครับแล้วก็ในการที่จะเอาไปทำเป็นเขาเรียกว่าตอถอนก็สามารถ เอาไว้ในแปลงนะครับอายุประมาณหกเดือนเนี่ยก็สามารถทำเป็นตอถอนได้นะครับแต่ของผมเนี่ยจะใช้เป็นต้นเพื่อที่จะเอาไปเปลี่ยนยอดนะครับ ในการที่เรามาสังเกตว่า จะเอาต้นเนี่ยออกจากแปลงได้เพื่อเอาไปลงถุงเนี่ยให้เขาเจริญเติบโตต่อเนี่ยสังเกตยังไงนะครับ สังเกตง่ายๆก็คือใบอ่อนของเขาเนี่ยจะต้องเป็นใบเขียวเข้มนะครับอย่างใบอ่อนที่อยู่ใกล้ๆตากล้องนะครับก็จะเป็นสีม่วงสีม่วงแบบนี้ยังไม่สามารถที่จะขุดได้เพราะว่ามันจะมีผลทำให้ใบเนี่ยมันอาจจะเหี่ยวได้นะครับซึ่งในการที่เราจะเอาต้นไปนะครับก็จะเป็นใบที่มันเป็นเขียวเข้มแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ในการที่จะย้ายลงแปลงนะครับ เอ่อย้ายออกจากแปลงนะครับไปลงถุงเนี่ยของผมเนี่ยข้างล่างเนี่ยจะมีพลาสติกนะครับป้องกันรากที่จะลงลึกไปด้านล่างนะครับเราก็ใช้เป็นเสียมเนี่ยแซะ นะครับ กดลงไปนะครับเพื่อที่ งัดตัวของต้นมันขึ้นมานะครับ ลงไปให้สุดของผมเนี่ยมันก็จะไปสุดที่พลาสติกนะครับผมก็ได้เป็นต้นออกมาแบบนี้นะครับเนี่ยก็จะได้ต้นออกมาแบบนี้ละคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่า อนุบาลในถุงนะครับ เพื่อที่จะทำให้เป็นต้นตอสำหรับเสียบยอดเนี่ยมันมีวิธีการทำอย่างไรบ้างไปเดี๋ยวเราไปดูกัน คราวนี้เรามาต่อกันในเรื่องของการที่ว่าพอเราถอนหรือว่าขุด ต้นที่เป็นต้นตอของเรานะครับที่เราได้มีการเพาะลงแปลงเนี่ยเอามา ขยายเขาเรียกว่า ออกจากแปลงเนี่ยเพื่อจะได้ให้เป็นต้นตอเดี่ยวๆนะครับสำหรับการนำไปเสียบยอดมะม่วงแบบนี้นะครับซึ่งต้นตอตรงนี้ที่เห็นเนี่ยก็คือได้มีการเปลี่ยนยอดนะครับเป็นต้นพันธุ์ดีนะครับคือตัวนี้เปลี่ยนเป็นมะม่วงไข่เทอร์ไปเรียบร้อยนะครับต้นตอตัวนี้ก็อายุหนึ่งปีนะครับ แล้วก็นี่เสียบยอดมาแล้วหกเดือนนะครับก็จะเห็นว่าการเปลี่ยนยอดเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆเลยนะครับแล้วก็เราเอาจากเม็ดที่เราได้มีการเพาะเองเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนยอดออกมาเราก็ได้เป็นมะม่วงสายพันธุ์ใหม่หรือว่าเป็นมะม่วงที่ทางสวนเนี่ยทำจำหน่ายอยู่ก็ประมาณนี้นะครับไซส์แปดสิบเซนอย่างเงี้ยนะครับเลี้ยงมาประมาณหกเดือนแล้วคราวนี้เรามาดูว่าอันนี้ผมเป็นเป็นแปลงที่ผมลอยผสมดินไปแล้วเนาะแล้วก็ได้มีการกรอกส่วนหนึ่งใส่ถุงไว้บ้างแล้วนะครับคราวนี้เรามาจำลองนะครับว่าการผสมดินของเราเนี่ยมีการผสมอะไรบ้างนะครับง่ายๆในการใช้ดินตรงนี้ก็คือให้เน้นหนักไป ทางด้านปุ๋ยหมักนะครับหรือว่าปุ๋ยคอกเก่าๆนะครับเอามาผสมส่วนผสมก็คือ ดินนะครับสามส่วนนะครับให้ใส่ปุ๋ยคอกนะครับเก่านะครับ สองส่วนนะครับแล้วก็หรือถ้าเป็นปุ๋ยหมักเนี่ยเราก็ให้ใส่หนึ่งส่วนหรือถ้าใครมีปุ๋ยอินทรีย์เป็นเม็ดนะครับก็นำมาใส่หนึ่งส่วน หนึ่งส่วนตรงนี้ตวงยังไงง่ายๆบางคนแบบ คือก็ยังมีข้อสงสัยเนาะว่าเวลาเราเรียกส่วนเป็นไงคือ ถ้าใช้เป็นปุ้งกีก็ไปตักดินมาสามปุ้งกีครับ แล้วก็ใช้เป็นปุ๋ยคอกนะครับสองปุ้งกีมันก็จะเรียกเป็นสัดส่วนอย่างเงี้ยนะครับ พอเราได้ดินเสร็จนะครับเราผสมเข้ากันเสร็จเรียบร้อยนะครับเราได้ ตัวไปขุด ต้นมะม่วงมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มา อนุบาลลงถุงไซส์ถุงเนี่ยของผม จะใช้เป็นถุงดำนะครับขนาดสามคูณหก สองนิ้วครึ่งคูณหกนิ้วนะครับหรือว่าสามคูณหกก็ได้นะครับ ถ้าตัวนี้ก็ประมาณสองนิ้วครึ่งนะครับคูณหกนิ้ว เราจะ ทำการ ใส่ดินเนี่ยไปส่วนหนึ่งก่อนนะครับเพื่อรองก้น ของถุงนะครับใส่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็คือครึ่งหนึ่งของถุงเนี่ยแล้วเราก็นำต้นมะม่วงเนี่ยที่เรา แยกมานะครับเน้นย้ำว่ามันยังมีรากแก้วนะครับ เห็นไหมฮะยังมีต้นเนี่ยมีรากแก้วที่จะลงข้างล่างเราก็เอาต้นเนี่ยลงไปวางแบบนี้แล้วเราก็ กลบดินนะครับใส่ให้มิด เม็ดมะม่วงเลยนะครับให้มิดตรงเขาเรียกว่า เม็ดมะม่วงที่เราเพาะเนี่ย ถุงนะครับให้เราใส่ดินประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะอะไรนะฮะเอาไว้กักเก็บน้ำเวลาเราลดเนี่ยเวลาเราลด ใส่ลงไปในถุงเนี่ยน้ำมันก็จะ มี อ่าเขาเรียกว่ามีที่กักเก็บน้ำมันจะไม่แบบ ถูกกระเด็นออกไปจากที่อื่นตัวนี้ก็ถ้ามันเป็นต้นเตี้ยแบบนี้นะครับก็ ไม่ต้องใช้ไม้ผูกนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นต้นอ่อนหรือว่าเป็นต้นที่แบบมันงกงกเงกงองแงงอะไรเงี้ยนะก็เอาไม้มาค้ำแล้วก็ผูกเชือกมาหน่อยนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งที่เราเอามาทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็ขุดมานะครับจากแปลงนะครับมีรากแก้วมาเนาะนี่มีรากแก้วครบเลย แล้วก็เราก็เอามาเตรียมลงไปในดินในนี้ จับไว้ให้มันอยู่ตรงกลางถุงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดแบบสมมุติใครเอาไปขึ้นทาบอะไรเงี้ย ก็ มันจะได้อยู่ตรงกลางมันจะได้ไม่ปลิ้นนะครับแต่จะบอกเลยว่าถ้าเกิดใช้ไซส์ถุงขนาดนี้นะครับ เป็น สำหรับเสียบยอดนะครับเหมาะสมสำหรับเสียบยอด เดี๋ยววิธีการที่จะทำ ต้นตอสำหรับการที่เอาขึ้นทาบแบบมีรากแก้วเนี่ยเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวผมจะมาทำอีกคลิปวิดีโอนึง เป็นไงครับเรียบร้อยแล้วต้นตอของเราก็พร้อมแล้วนะครับตรงนี้เราก็ไปรดน้ำ นะครับช่วงที่เราขุดเขามาเนี่ยเราก็ให้น้ำของเขานะครับ ให้น้ำเช้าเย็นนะครับเพื่อที่ต้นเนี่ยจะได้ไม่ขาดน้ำนะครับหลังจากที่เราเอาย้ายลงถุงแล้วเนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาอีกประมาณสี่เดือนนะครับ จะสามารถเปลี่ยนยอดบนต้นตออ่อนนะครับตรงนี้ได้ โดยยอดเนี่ยก็ต้องเป็นยอดอ่อนเหมือนกันแต่ถ้าเกิดจะรอเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ก็จะใช้ ระยะเวลาประมาณหนึ่งปีเป็นต้นไปนะครับแล้วเราก็จะสามารถเสียบที่เป็นตอสูงได้เหมือนที่ผมทำวิดีโอลงไปแล้วเขาเรียกการเสียบตอสูงนะครับซึ่งใช้วิธีเป็นแบบฝานบวบประกบตัวนี้เป็นไงครับง่ายๆไหมเสร็จเรียบร้อยครับต้นตอไปเราเอาไปรดน้ำกันดีกว่า เป็นไงครับได้ไปติดตามเทคนิค จาก เขาเรียกว่าประสบการณ์โดยตรงที่ทางสวนเราเนี่ยทำแล้วนะครับแล้วก็ทำใช้กันอยู่ที่สวนนะครับก็เป็นเทคนิคที่เรามองแล้วเนี่ยมันเอาไปทำแล้วมันประสบความสำเร็จแล้วเราก็ใช้กันมาทุกๆปีนะครับซึ่งปีนี้ทำเป็นแบบแปลงแปลงใหญ่จริงๆนะครับแต่ไม่ได้เป็นแปลงแบบถอนนะเขาเรียกว่าเอาต้นตอเนี่ยไปทาบนะครับแต่ผมจะเปลี่ยนก็คือเอาต้นตอที่เพาะลงแปลงเนี่ยเอามาเพาะลงถุงนะครับเพื่อเอาไปเตรียมเป็นต้นตอในการเปลี่ยนยอดนะครับมองแล้วว่า มันเหมาะสมสำหรับผมก็คือทำงานประจำไปด้วยเนี่ยมันมีเวลาในช่วงเลิกงานแค่นั้นนะครับก็คือเอายอดมะม่วงเนี่ยเข้ามาเสียบในช่วงหลังเลิกงานเนี่ยมันเป็นวิธีนี้ผมว่าน่าสะดวกที่สุดนะครับ แต่ถามว่าต้นตอที่เพาะลงแปลงเนี่ยสามารถที่จะไปทำอย่างอื่นได้ไหมผมตอบเลยนะครับก็คือสามารถเอาไปทำได้ไม่ว่าจะเป็น ทาบแบบ เขาเรียกว่ากิ่งใหญ่นะเพื่อที่จะ เอาจากต้นหนึ่งนะครับที่เราต้องการตัดแต่งออกเนี่ยเอาไปปลูกอีกที่หนึ่งก็คือใช้เป็นตอที่เราถอนมานะครับแล้วก็เอาไปทาบเหมือนที่ผมได้เคยลงความรู้ไว้ก็คือเป็นการทาบกิ่งแบบขนาดใหญ่นะครับก็ใช้เป็นแบบหลายตอหรือเป็นแบบทาบแบบตอเดียวๆนะครับโดยการที่ใช้เป็นขุยมะพร้าวสุบแบบนั้นก็ได้นะครับเขาเรียกว่าเป็นแบบตอถอนเหมือนกันซึ่งเราจะต้องมีการตัดรากแก้วออกแต่ว่าวิธีนี้ที่เราพามาแชร์พามาชมกันในวันนี้นะครับ ไม่ได้มีการตัดรากแก้วออกนะก็คือมีการแยกออกจากแปลงแล้วก็เอาไปลงถุงนะครับแล้วก็ เอาไปทำเป็นต้นตอสำหรับการเปลี่ยนยอดนั่นเองนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ